สวัสดีค่ะสาวๆทุกคนวันนี้มินิมีเคล็ดลับที่อยากจะมาบอกต่อนั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะฟูจิอาร์พิเจลขัดรักแร้ขาวค่ะทุกคน วิธีใช้ก็ง่ายมากๆเพียงแค่หนึ่งข้อนิ้วชี้เองค่ะทุกคน โดยมินินะคะจะใช้บริเวณข้อศอกค่ะขัดวนไปแบบนี้เลยนะคะทุกคน ดูสิคะคราบสิ่งสกปรกที่ฝังลึกอยู่ตอนนี้มันออกมาแล้วค่ะทุกคน เนื้อสครับก็บางเบาและละเอียดมากๆนะคะทำให้รู้สึกว่ามันไม่บาดผิวเลย หัวเข่าของผู้หญิงของเรานี่แหละค่ะทุกคนสำคัญมากๆเลยอย่าละเลยนะคะ ขัดวนไปแบบนี้เลยค่ะ โดยมินินะคะจะใช้ก่อนอาบน้ำค่ะทุกคน แล้วก็ล้างทำความสะอาดง่ายมากๆเลย ตาตุ่มด้วยนะคะทุกคน เราต้องทำความสะอาดค่ะผู้หญิงอย่างเรา ที่สำคัญค่ะรักแร้ค่ะทุกคน น้องรักแร้ของเราก็สำคัญมากๆเลย ดูสิคะ มันออกมาแบบนี้เลยทุกคนคราบสิ่งสกปรกที่ฝังลึกอะ ล้างทำความสะอาดก็ง่ายมากๆเลยค่ะ หลังจากนี้นะคะมินิก็อาบน้ำตามปกติเลยค่ะทุกคน เราก็จะได้ผิวที่สะอาดแล้วนะคะทุกคน อย่าลืมไปหาลองซื้อกันนะ